อ่ะ เข้าเรื่องเลยครับหมอดีครับ
ครับ
คุณพิธาเป็นไงครับตอนนี้
คุณพิธาเนี่ย วันที่ยี่สิบสองก็เซ็น อ่า
เอ็ม โอ ยู
เอ็ม โอ ยู
ครับ
เขาเซ็น เอ็ม โอ ยู ผมผมผมคิดว่าการเซ็น เอ็ม โอ ยู เที่ยวนี้เนี่ย หลังจากนั้นไม่นานเนี่ย ผมก็เป็นห่วงคุณพิธาจะเข้าห้อง ไอ ซี ยู หรือเปล่า
ทำไมอะครับ
ถ้าหากว่า กกต.ประกาศผลออกมารับรอง รับรองว่า คุณพิธาได้เป็นสส
สสครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วมีการโหวตเลือกนายก
อืม
นะ ผมว่าคุณพิธาไม่ผ่าน ไม่ผ่านการโหวต
อืม
หรือคุณพิธายังต้องเจอคดี หุ้นสื่อ ไอทีวี ตอนนี้อยู่ที่ศาลไคฟง ว่าท่านจะเมตตาปราณีหรือเปล่า
อืม
นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าหากว่าคุณพิธาโดนเล่นงานหนักๆเนี่ย
ครับ
โดนศาลไคฟงเล่นงานหนักเนี่ย ถ้าศาลไคฟง ให้คุณพิธายุติ การเป็นสส การเป็นนายกอย่างเงี้ย
ครับ
ผมเรียกไม่ถูกนะภาษากฎหมาย คุณพิธาถ้าลาออกคนเดียวถ้าออกจากไม่ใช่ลาออกครับ โดนให้ออกโดยไม่มีสิทธิ์เป็นนายก
ครับ
หรือถ้าหากว่าตัดสิทธิ์คุณพิธาออกไปเลย มันจะย้อนหลังไปถึงปีหกสองไหม ถ้าย้อนหลังถึงหกสองมาเนี่ยคุณพิธาจะต้องคืนเงินเงินเดือนที่ตั้งแต่เป็นสสสมา
อืม
นะมาถึงตอน ปีหกห้าใช่ไหม หกหก
หกหกครับ
อ่า แล้วปีหกหกคุณพิธาเป็นคนเซ็นรับรองผู้สมัคร
อืม
คุณพิธาก็อาจจะโดนไปทั้งยวง
อ๋อ
อาจจะไปโดนทั้งยวงแต่ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น เพราะบ้านเมืองจะวุ่นวาย
ครับ
ไม่ใช่ว่าผมเกลียดคุณพิธานะ คุณพิธาพรรคก้าวไกลเนี่ย ผมมองแล้วว่าเขาจะก้าวพลาด นะก้าวพลาดไปตกไอ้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  ไอ้ท่อ ท่อระบายน้ำทิ้งอ่ะ
ครับ
มีสิทธิ์ที่จะเป็นอย่างนั้นเยอะมากเลย
อืม
เออ เรามองในแง่ดีนะ เรามองในแง่ดีถ้าคุณพิธาได้เป็นนายก เอานะ
ครับ
พวกสันส้มทั้งหลาย ฟังไว้นะ ถ้าคุณพิธาได้เป็นนายก หากว่าอยู่ได้ถึงปีสองห้าหกแปด หมอนิดจะบวชให้จะลาหมาบวช แล้วผมเขียนไว้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกมีนาสองห้าหกหก
ครับ
บทความ พรรคเพื่อไทยมีโอกาสจัดตั้งรัฐบาล
อืมครับ
และผมบอกว่า เพื่อไทยมันจะไม่ได้เป็น ไม่มีใครเป็นนายก
อืม
นายกก็คือ ลุงป้อม นะ วันที่ยี่สิบหกจำไว้นะครับยี่สิบหกมีนาสองห้าหกหกบทความพรรคเพื่อไทยมีโอกาสจัดตั้งนายก
อืม
วันที่ห้าเมษายนสองห้าหกหก บทความ พรรคไหนที่มีคะแนนมากที่สุด
อืม
อันนี้อาจจะ ผิดพลาด แต่ผมก็มีบอกลงท้ายว่าก็ลุงป้อมเป็นนายก
ครับ
วันที่สิบแปดเมษายนสองห้าหกหกบทความดวงคุณเนวินชิดชอบและคุณอนุทินวิชาญวีรกูล ผมก็มีลงท้ายอีกลุงป้อมเป็นนายก
ครับ
วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองห้าหกหก บทความ อนาคตพรรคการเมืองต่างๆผมก็มีบอกลุงป้อมเป็นนายก
อืม
วันที่เก้าพฤษภาคมสองห้าหกหก ผมเขียนว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ คงหักปากกาเซียนหลายสำนัก
ครับ
ทุกอย่างเนี่ย มันอยู่ใน เฟซบุ๊ก ผม
ครับ
เข้าไปอ่านดู หมอนิดกิจจาทวีกุลกิจ นั่นในเพจ ครับคำว่าหมอที่ภาษาไทยกิจจาภาษาอังกฤษตัวใหญ่ เค ไอ ที เจ เอ คุณเข้าไปอ่านย้อนหลังได้ นะแล้วก็ ไม่มีการ ทำนายเวียงเบี่ยงเวียงเวียงแหโอ้คนนั้นก็มีโอกาสนะคนนี้ก็มีโอกาสนะอย่างงู้นอย่างนี้ ผมไม่มีดวงดาวให้ชี้
ครับ
นะถ้าเพราะอะไรเพราะผมเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ผม ถ้าหากว่า พรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นนายก อย่าไปยุบพรรคเขานะ ขอร้อง พอยุบพรรคไปเนี่ย ประชาชนแค่ไม่ได้เป็นนายกประชาชนก็จะลงถนนแล้ว นิสิตนักศึกษาหนุ่มสาวต่างๆและคนที่อยากจะได้เดือนละ สามพัน บาท ก็จะลงถนนกัน แต่ขอร้องเถอะ ถ้ามีการลงถนน อย่าใช้ความรุนแรง และอีกฝ่ายหนึ่งอย่าเอาคนมา ปะทะ ถ้าปะทะการนองเลือดมันจะเกิด
อืม
ผมกลัวฝ่ายหนึ่ง ไฟไฟสารส้ม เอาคนลงถนน
ครับ
ฝูงสัตว์ต้องมีคนต้อน
ครับ
ฝูงชนต้องมีคนนำ พวกคุณจะเป็นฝูงสัตว์หรือเป็นคน ถ้าเป็นฝูงสัตว์ คนก็จะเอาไม้ไล่ไล่ไล่เหมือนกับเป็ดไล่ทุ่ง แล้วปล่อยให้มึงหากิน เหมือนกับฝูงวัวฝูงควายฝูงแพะ ก็จะมีคนไล่คุณ แล้วพวกคุณก็ ไปหาหญ้ากินไอ้คนต้อนเสร็จมันก็ นั่งชักว่าว
อืม
อ่าหรืองมหอย งมปูงมปลา แต่ถ้าเป็นคน
ครับ
ถ้าเป็นฝูงชนถ้าคุณจะเป็นคน ถ้าหากว่าพิธาไม่ได้เป็น นายก คุณจะเป็นคน คุณต้องให้ ตั้งแต่ธนาธรปิยบุตรช่อพานิกา คุณพิมพิธา คุณพิธา
ครับ
กล้ากล้าเป็นผู้นำมวลชนไหม
อืม
อย่าปล่อยให้ฝูงชนออกมา มาเสี่ยงเอง ถ้าคุณกล้าจริงคุณต้องเป็นผู้นำผมให้คุณเป็นผู้นำแล้วดูด้วยว่าพวกคุณจะมีแผ่นดินไทยอยู่หรือเปล่า
อืม
ถ้าอยู่ พวกคุณจะได้ อยู่ในที่ที่ มีคนดูแลอย่างดีกินข้าวฟรี คุณพิธาถ้าเป็นนายกใช่ไหม
ครับ
เป็นไปได้ไม่นาน
ครับ
เป็นไปไม่ไม่นานทหารต้องออกเพราะมหนึ่งหนึ่งสองที่จะแก้
อ๋อมัน คือมหนึ่งหนึ่งสองอย่างเดียวเลยนะฮะ
คุณพิธาพรรคก้าวไกล อายุผมเท่านี้แล้วนะ ผมผ่านเหตุการณ์สิบหกตุลาต่างๆพฤษภาสมินมานะ คุณจะเล่นการเมืองนะคุณต้องรู้ว่าประเทศไทยก็รักสถาบันแค่ไหน คุณต้องเปลี่ยนแปลงยุทธการยุทธศาสตร์การหาเสียงของคุณนโยบายของคุณ มันทำไม่ได้ หลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางท่านเขียนด้วยลายมือของท่านบอกเลยเลยว่า อย่าไปหมิ่น รอเก้า และรอสิบเพราะสองพระองค์นี้มีบุญญาบารมีสูงมาก ผมไม่ได้เป็นคนเขียนไม่ได้เป็นคนพูด แต่หลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์เขียนเอาไว้อย่างนั้นเลย
อืม
และมีเขียนไว้อีกว่าถ้าใครอยากจะได้อะไร ให้ไปหาใครคุณไปหาหลักฐานดู ลายมือหลวงพ่อเกษมเองด้วย ยังไงยังไงผมก็บอกว่า พรรคก้าวไกลจะเดินพลาด
ครับ
ไอ้คนก้าวช้าช้าก้าวเนิบเนิบจะมาเป็น
อืม
และยังไงยังไง คุณไปประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยังมีอำนาจอยู่ คุณลุงป้อมเนี่ยรวบรวมได้สองร้อยเจ็ดสิบเสียง ก็สบายแล้ว นะ
ครับ
ผมว่า ฝักบัวใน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 สวชวนสลอนเลยแหละ
อืม
อืม
แล้วที่ว่าลุงป้อมลุงป้อมเป็นได้นานไหมครับ ถ้าสมมติ
ผมอย่างนี้นะ
ครับ
ผมบอกว่าลุงป้อมจะได้เป็นพลเอกประวิตรจะได้เป็นนายก
ครับ
แต่ผมไม่รับประกันว่าลุงป้อมมาเป็นนายกแล้วเศรษฐกิจจะดีจะรุ่งเรืองผมไม่รับประกัน
ครับ
แล้วลุงป้อมจะเป็นได้นานแค่ไหนผมก็ไม่รับประกัน
อืม
ผมก็ยังว่า ลุงตู่ยังมีบทบาทอยู่ พรรคเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้กระดิกนิ้วรอ คือรู้ว่ายังไงยังไง พิธาก็ไม่ได้เป็นนายก แต่เพื่อไทยเองเนี่ยถ้าเล่นแง่เล่นงอนเนี่ยเพื่อไทยเองมีชนะติดหลังอยู่ ไม่ว่าไอ้ปมแจกหนึ่ง
หนึ่งหมื่น
เอ่อหนึ่งหมื่น
ดิจิตอลอ่ะฮะ
แล้วก็มีเซตหลุดออกมาเรื่อง ผู้หญิงคนหนึ่งเซตไลน์ไปหาคนแดนไกล
ครับ
เซตหา ไปหาคนแดนไกลว่ามีค่าใช้จ่าย เอ่อ เท่านู้นเท่านี้กี่ล้านกี่ล้าน
ครับ
คนแดนไกลก็ตอบกลับมาอันเนี้ยก็เป็นจุดที่ว่ากกต.สามารถยุบพรรคเพื่อไทยได้
อืมเพราะถือว่า
คือมีหลายจุด
ครอบงำ
มีหลายจุดอ่ะ
ครับ
มีหลายจุดที่ที่ที่แสดงว่า คนแดนไกลยังมีอิทธิพลกับพรรคเพื่อไทย
อ่าฮะ
ถ้าพิธาไม่ได้เป็นนายก
ก็
คนจะลงถนน
ครับอืม
พวกนิสิตนักศึกษาหนุ่มสาวพวกสาวกของส้มทั้งหลาย เอ่อก็จะลงถนน ถ้าลงถนนมา เอ่อชุมนุมอยู่กับที่ ที่เขานั่นนะ อย่า อย่าสั่งอย่าอย่าให้มีความรุนแรงเกิดขึ้น ถ้าความรุนแรงเกิดขึ้นตำรวจเอาไม่อยู่ ผมก็กลัวทหารจะต้องออกมา แต่ข้อสำคัญ ไม่อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งนำมวลชนที่ ฝักใฝ่ประยุทธ์หรือฝ่ายรัฐบาลเดิมอย่าอย่าเอามาปะทะ ถ้าเอามาปะทะเนี่ย แต่เนี่ยเลือดนองแผ่นดินอีก อย่าเลย
ก็แสดง
การรัฐประหารเนี่ย ถ้าหากว่าเกิดความรุนแรงขึ้นมา มันก็จะต้องเกิด
อืม
มันก็จะต้องเกิด นะ แต่ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น
ครับ
ประเทศไทยเนี่ย มันต้องเดินเศรษฐกิจประเทศไทยมันต้องเดินหน้า นะถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเศรษฐกิจประเทศไทยดิ่งเหว นักลงทุนต่างชาติกลัวกันหมด
ครับ
อย่าให้ถึงขั้นนั้นเลย นะก็เสนอคุณเป็นนายกถ้าไม่ผ่านคุณก็ลงมาอย่างแมนแมน
อืม
นะแล้วคุณก็ไปหาเสียงของคุณตุนเอาไว้ก่อน
ผมจะกลัวมีเครียดแค้นเกลียดชังขึ้นมาอีกอะครับหมอนี่
ความเกลียดชังความเครียดแค้น
อืม
มันต้องมีอยู่แล้ว
ครับ
นะเพราะคนพรรครักเก้า ก้าวไกลก็เยอะ
อ่าฮะ
นะแต่ผมก็บอกล่วงหน้าตั้งแต่วันนี้เลย ต่อให้พรรคก้าวไกลมาเป็นรัฐบาลอีกต่อให้มีสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงไม่ต้องง้อใครแล้วตอนนี้ เพื่อไทยถ้าแก้มหนึ่งถึงพรรคก้าวไกลถ้าแก้หนึ่งหนึ่งสองเมื่อไหร่ ก็อยู่ไม่รอด
อืม
ไม่ต้องอาศัยเสียงสวด้วยต่อให้มึงมีสอง สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงสามร้อยเก้าสิบเสียง เป็นพรรคประมาณพรรคเดียว ดูว่าจะอยู่ได้กี่น้ำไม่ได้หรอกนะ พระสามพระสยามเทวาธิราชมีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเมืองมีจริงนะ คนที่คิดล้มล้างสถาบันหรือดึงฟ้าต่ำ อยู่ไม่รอด ประประเทศไทยเนี่ยมีพระอรหันต์มากที่สุด
อืม
นะมีมากที่สุด มากกว่าทุกๆศาสนาทุกชาติในโลกนี้
ครับ
นะ แล้วผมก็คิดว่า คนที่รอสี่ตั้งหลักเสาหลักเมืองเนี่ย
ครับ
เก่งมากท่านเก่งมากท่านวางดวงทหารเป็นใหญ่
อืม
ท่านดวงวางดวงทหารเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้น ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยทหารจะจะมีบทบาทกับการเมืองทุกครั้ง มีมีอย่างเดียวที่จะแก้ เรื่องเรื่องทหารได้ <laughs> มีใครกล้าเปลี่ยนเสาหลักเมืองหรือไม่